อุ้ย หิมะเยอะ เห็นไหมตรงนี้ก็ สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ดู หิมะ แม่นาลงไปเหยียบตรงนี้หิมะเข้าขา หิมะเข้ากางเกงเลย ไม่ได้ใส่ถุงเท้าด้วย <laughs> ใส่แต่รองเท้านี้ออกมา กะจะมาเล่นหิมะให้เพื่อนๆดูกัน ไปเหยียบจุ้ม <laughs> หิมะ หิมะแค่นี้เลยดูดิ <laughs> หนาวนะคะ นี่ หิมะดูดิ คุณหลวงแกตัก ออกมาเล่นหิมะให้ดู ขาวไปหมดเลย ดูดิ ขาวมาก นั่ง เดี๋ยวนั่ง เดี๋ยวไปหาอะไรมารองก้นนั่งดีไหม <laughs> เพราะว่ามันเย็นก้นถ้านั่งลงไป หิมะเข้าขากางเกง มาเล่นหิมะให้ดูกันตรงนี้ดีกว่า อันนี้นั่งอยู่บน อุ๊ย เจ็บตูด อันนี้นั่งอยู่บนหิมะนะเนี่ย เล่นหิมะคนเดียว ไม่มีใครถือกล้อง เอากล้องตั้งไว้ ดูดิทุกคน หิมะ ขาวสะอาดมากเลย ดู ดู <laughs> เราจะปั้น ปั้น เล่นอยู่หน้าบ้าน ดูนะ จะโยนให้ดู โยนไปค่ะ สนุกคนเดียว มันสวยอ่ะ มันขาว มันสวย แต่มันเย็นนะ เฮ้ย เจ็บก้น เดี๋ยวไปดูตรงอื่นกัน อันนี้มันเป็นที่ตักหิมะนะ พอหิมะมันเยอะๆเนี่ย เขาก็จะตักเนี่ย เขาจะตักอย่างเงี้ย ก็สาด ชุบ หิมะมันขาวมาก สวย นี่ ตักเงี้ย แม่นาไม่ค่อยมาตักหรอก ปวดแขน นี่ไม่ค่อยใจนี่อยู่ ไป เดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นต่อ ต้องใส่ถุงมือไม่งั้นเล่นหิมะไม่ได้ ไม่งั้นจับหิมะไม่ได้ เราไปดูตรงอื่นกันต่อ ว่าขำขันกับแม่นานะ อยู่คนเดียว เล่นหิมะคนเดียว หิมะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน ขาวครึดๆ ขาวเต็มไปหมดเลย ดู นี่คือบ้านแม่นะ หิมะ หิมะขาวขึ้นเลยไหมคะ เดินถอยหลัง <laughs> ถ่ายอยู่คนเดียว เห็นไหมหิมะ หิมะเต็มไปหมด แม่นะไม่ได้ต่อขากับไอ้นี่นะบลูทูธนะ เพราะว่ามันก็จะสลับหน้าสลับหลังไม่ได้มั้ง เพราะไม่ได้ต่อบลูทูธ ดูดิ หิมะ รถนี่เป็นหิมะเลย <laughs> หิมะอยู่ข้างหลัง สู้ หิมะตั้งเลยหิมะ อุ้ยเข้าแขนเสื้อ <laughs> มันเย็น มันเย็นมากๆ ดู ฮัลโหล มีใครอยู่ในนี้บ้างคะ เหมือนประตูปิดไม่สนิทเลยนะ ดูรถของแม่นะ หิมะเต็มเลย ดูดิ อันนี้รถของเรานั้นเนี่ยยังไม่ได้ขับเลยนะเนี่ย <laughs> ซื้อมาจอด หิมะเยอะมากเลยทุกคนดูหิมะ ข้างหลัง หนาวหนาวหนาว เนี่ยหุบเอาหน้ากล้องลงนิดนึง นะ ไปเข้าบ้านดีกว่า หิมะเยอะมาก ออกมาให้ดูหิมะ ลูกๆบอกอยากดูหิมะ แม่อยากเห็นหิมะ ทุกอย่างก็เป็นหิมะไปหมด ต้นนี้ใหญ่มาก ดูดิ สูงใหญ่ สูงไปยันนู่น สูงมาก เข้าบ้านก่อนนะ อากาศเริ่มเย็นละ ใส่เสื้อมาแค่ตัวนี้ตัวเดียวเล่นหน้าบ้าน ไม่มีเพื่อนไปด้วย ไม่งั้นจะพาไปดูตรงทะเลไปเล่น ไม่มีเพื่อนไป อยู่คนเดียว นี่ออกมาแค่นี้ก็หนาวไม่ได้ใส่หมวก ดู ถ้ามีเพื่อนถือกล้องให้ก็จะแบบจะได้เล่นสบายๆ สวยไหมหิมะจ้า นี่อย่าเวียนหัวนะหมุนให้ดู นี่ทางเดินบ้านแม่นะมีแต่หิมะ นี่ทางเข้าบ้านก็จะรกๆหน่อยนะคะ เพราะของทุกอย่างก็มาไว้ข้างนอก ดูควัน เห็นควันแล้ว ไม่ค่อยเห็นนะ ปากแห้งเลยดูดิ แต่มันหนาว โอเค เข้าบ้านกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเอาตั้งตรงนี้นะจ๊ะ เห็นกันไหม เห็นหิมะไหมดู นี่ โอเคนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เอาพามาดูหิมะเล่นๆจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย